ต่อไปค่ะคุณผู้ชมไปดูกันที่จังหวัดน่านกันบ้างค่ะเรื่องการจัดระเบียบสายสื่อสารนะคะขณะนี้ค่ะจังหวัดน่าน Kick Off ค่ะทางสภาผู้บริโภคจังหวัดน่าน Kick Off โครงการจัดระเบียบสายสื่อสารนำร่องอำเภอภูเพียงลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ 28 หน่วยสร้างความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค ที่ห้องประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์โรงแรมดิอิมเพรสน่านสภาผู้บริโภคจังหวัดน่าน Kick Off โครงการจัดระเบียบสายสื่อสารนำร่องอำเภอภูเพียงสร้างความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคน่านโมเดลต้นแบบเมืองสวยงามปลอดภัยโดยศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดน่านหน่วยงานประจำจังหวัดสภาองค์กรของผู้บริโภคจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นผู้บริโภคสัญจรระดับอำเภอและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การจัดระเบียบสายสื่อสารที่เป็นมิตรและปลอดภัยอำเภอภูเพียงมี 28 หน่วยงานและภาคีเครือข่ายร่วมลงนาม
นอกจากนี้นะครับยังได้จัดตั้งคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานจัดระเบียบสายสื่อสารที่เป็นมิตรที่ปลอดภัยอำเภอภูเพียงเพื่อให้การจัดระเบียบสายสื่อสารในพื้นที่เป็นรูปธรรมและยั่งยืนโดยเป้าหมายหลักมุ่งรื้อถอนสายที่ไม่ได้ใช้งานจัดระบบสายให้เป็นระเบียบเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนและสร้างภาพลักษณ์เป็นเมืองน่านให้สวยงามส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมจากชุมชนในการสร้างเมืองที่ปลอดภัยมีระเบียบพร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในระยะยาวในการขับเคลื่อนต่อไปครับก็หลักๆเพื่อความปลอดภัยและก็ความสวยงามไปเที่ยวน่านช่วงนี้
ค่ะ
Green Season น่านสวยมากครับก็ไปถ่ายภาพโดยที่ไม่ต้องไปโฟโต้
ค่ะ